สวัสดีครับ ในคลิปวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ สิ่งที่หลายๆคนถามและสงสัยอาจจะเป็นเบื้องต้นหน่อยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าก็จำเป็นที่ต้องรู้ ก็คือ วิธีที่ เรารับบอลแล้วเราหลอก แล้วเราสามารถขยับได้อยู่ บางคนมีคนถามเยอะมากเลยว่า ผมจะรับบอลแล้ว ผมจะหมุนตัวได้ยังไง ทำไมผมรับบอลแล้วผมขยับไม่ได้เลย อะไรประมาณนี้ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำโดยละเอียดให้ดูว่า เทคนิคมันคืออะไร มันต้องทำแบบไหน ลองมาดูกันครับ หลักก่อนเลยนะครับ ก็คือ ลูกที่เราจะรับและสามารถเฟกได้อะมันต้องเป็นลูกที่เรารับบอลจากเพื่อน เท่านั้น ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราไปเดินทำเองได้ หรือว่าต้องทำตอนเริ่มเกมโดยที่เรายังไม่ได้ขยับอยู่เท่านั้น แต่อันนั้นอาจจะยากไป หลักๆก็คือรับบอลจากเพื่อนแล้วกันครับ ผมจะทำให้ดู สมมุติเราส่งให้บอลให้เพื่อน เพื่อนส่งบอลให้เรา สิ่งแรกที่เราทำคือเนี่ยเห็นผมไหม ผมไม่ขยับ ผมก็สามารถเฟกได้ เนี่ยกดเบาๆ มันก็จะยกมือหลอก แล้วก็ เนี่ยตอนที่ผมหลอกผมห้ามขยับ ถ้าสมมุติว่าศัตรูกระโดดแล้ว ผมก็เดินมาทางนี้ แล้วก็หลอกยิงอย่างนี้แล้วกัน ประมาณนี้ฮะ ผมทำให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่งบอล รับบอล แล้วก็ห้ามขยับ เนี่ยฮะ ไม่ขยับ แล้วก็กดเบาๆ ไม่ให้มันยิงออกไป ถ้าใช้จริงๆก็ใช้ประมาณนี้ กด โดดละ ถอยยิง ได้แต้ม สมมุติเราอยู่ในจุดที่เรารับบอลแล้วคู่ต่อสู้คิดว่าเราจะยิงจริงๆเขาจะกระโดด สมมุติผมจำลองภาพนี้อีกทีแล้วกัน ผมรับบอลเนี่ยอีกฝ่ายผมเฟก อีกฝ่ายกระโดดละ ผมก็ถอยดิฟยิงข้างได้แต้ม เดี๋ยวผมทำให้ดูว่า เดี๋ยวผมให้ดูคลิปว่ามันเป็นยังไง อันนี้คลิปไม่ค่อยชัดนะว่าเป็นคลิปเก่าแล้ว แต่ผมจะให้ดูว่าเกมนี้ผมเล่นจิน เวลามันใกล้จะหมดละ ทีมตามอยู่1แต้มเหลือ11วิ ผมใช้เทคนิคนี้ยังไงในการลงแรงครั้งนี้ให้เขาเข้าใจว่าผมจะยิงจริงๆ แล้วผมเฟกดิฟไปข้างๆ เนี่ย เวลาใกล้หมดละ 8วิเห็นไหมครับ พอเห็นนะ เห็นไหมฮะ คือได้ยินเสียงช็อตคล็อกหมดเวลาใช่ไหม คือมากิส่งบอลมาให้ผม แล้ว ผมเฟกหลอก ฮาเซกาวะคิดว่า ด้วยเวลาที่มันบีบอะเหลือแค่4วิ ผมจะยิงตรงนี้จริงๆ ผมเฟกหลอกไป1ทีเขาถึงกระโดด แล้วผมก็ ดิฟข้าง ซึ่ง เป็นเทคนิคที่ใช้ได้ดี
Leave him to me. Confident he would make it as soon as the ball left him.
แล้วก็ลงแล้วก็ชนะไป ลองมาดูอีกรอบนะฮะ ผมส่งให้มากิเนี่ย ผมส่งไปส่งมาแล้วผมออกไปรอ3แต้ม เห็นไหมฮะ
Leave him to me. Confident he would make it as soon as the ball left him.
ผม เฟกหลอก 1 ทีแล้วก็ยิง ซึ่ง การเฟกหลอกอะครับ คือ มันฝึกอะฝึกง่าย ผมว่าใครเห็นคลิปผมแล้วไปฝึก เดี๋ยวก็คงเป็น แต่ว่า ใช้ยังไงให้มันใช้ได้ก็คือ เราต้องใช้ในจังหวะที่เขาคิดว่าเรายิงจริงๆอะไม่ใช่เราเดินไปหาเขาแล้วเราก็ไปเฟกหลอกต่อ หน้าเขา
Leave him to me. Confident he would make it as soon as the ball left him.
ทริคสำหรับผมสำหรับเทคนิคนี้ก็คือ มันต้องเป็นลูกรับบอลที่ ตัวประกบอยู่ห่างกับเราพอสมควรแบบในเคสเมื่อกี้ครับ ก็คือ เขาอยู่ห่างเรา แล้วมันลูกมัน50-50อะว่าเขาจะมาทันหรือมาไม่ทัน อย่างลูกเมื่อกี้ฮาเซเขาถ้าเขาไม่กระโดดจังหวะเมื่อกี้เขาจะกระโดดไม่ได้แล้ว ถ้าผมในกรณีที่ผมยิงจริงๆนะ แต่ผมก็หลอกเขาไป เพราะว่าผมคิดว่าเวลายังเหลือ2วิ ถ้าผมหลอกแล้วผมดิฟข้างยังไงก็ยิงได้แน่นอน อ่ะก็จบเท่านี้ลองไปฝึกฝนดูครับ เรื่องเฟกหลอก เฟกยิงแล้วก็ขยับ แล้วก็เรื่องที่2ที่ผมจะสอนวันนี้ก็คือ ที่ผมจะอธิบายวันนี้ก็คือ เรื่องรู น
Nice to meet.
บางคนได้เห็นรูนผมไปละ ว่าบางคนก็ถามว่าทำไมใส่รูนอย่างนี้ ไอ้ตรงเนี้ยเทคนิค3แต้มใครก็ใส่กันถูกไหมฮะ ไม่ใช่ปัญหา ชูตติ้งการ์ดสุดนิ่งก็ใครก็ใส่กันก็เป็นปกติ ไอ้ตรงเนี้ย จุดสุดท้ายที่ ทุกคนถกเถียงกันหรือว่าตัดสินใจกันว่า เราจะใส่อะไรดีระหว่าง พลังงานสะสมกับการลบ กับคุมเกม ส่วนตัวผมนะ ผมชอบพลังงานสะสมมากกว่า เพราะว่า พลังงานสะสมอ่ะมัน ผมจะพูดยังไงดีอะ คือ ในเกมที่มันยากลำบากอะ เช่นแบบ 4 นาทียิงได้แค่2ลูก โดนปิดหนักเลย ส่งก็ไม่ค่อยได้ส่ง ยิงก็ไม่ค่อยลง ยิงก็โดนปิด ไม่มีจังหวะให้ยิง โดนลุม ไอ้ตรงเนี้ยพลังงานสะสมเนี่ย ถ้าผมใส่รูนเนี้ย มันจะทำให้ผมมีอันติใช้ในช่วงประมาณ 40 วิสุดท้ายของเกม หรือ 30 วิ บางทีหนักๆหน่อยก็อาจจะได้ใช้ช่วง 20 วิสุดท้ายเลย เพราะว่าในเมื่อเราไม่ได้ทำผลงาน เช่น เราไม่ได้เดิน เราไม่ได้ยิงเข้า เราไม่ได้ส่งให้เพื่อน เราไม่ได้สตีล เราไม่ได้บล็อกอะไรเลยเนี่ย ไอ้ค่าแถบไม้ตายมันก็จะไม่ขึ้นถูกไหมฮะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันทำให้มันขึ้นเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเหล่านั้น ผมก็วกกลับมาว่าเกมที่ผมเสียเปรียบมากๆ เช่นแบบ ทีมตามอยู่แบบทั้งทีมทำได้แค่5คะแนน 10 คะแนน แล้วก็ ทีมต้องการไม้ตายเราเพื่อพลิกเกม ผมคิดว่าไม้ตายของมิซึอิกับจินมันพลิกเกมได้นะ ทั้งคู่เลย ผมก็เลยใส่พลังงานสะสมแทนที่จะใส่คุมเกม เพราะว่า เกมที่เราได้เปรียบ เกมที่เราเสียเปรียบยังไง พลังงานสะสมก็สำคัญมากๆอยู่แล้ว หมายถึงว่าเกรดไม้ตายครับสำคัญมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ผมใส่ไปดีกว่า เพื่อให้ หลักๆประเด็นใจความสำคัญก็คือ ผมใส่ไปเพื่อการันตีว่าผมจะได้กดไม้ตายในเกือบทุกๆเกมที่ผมเล่น แค่นั้น โอเคครับ แล้วก็ส่วนปิดเส้นทางชูตเนี่ย ไอ้2อันเนี้ยไม่คิดยอมแพ้กับสัมผัสมือดีขึ้น เป็นรูนบังคับของ SG อยู่แล้ว ส่วนปิดเส้นทางชูตมันจะมีให้เลือกระหว่าง ปิดเส้นทางชูตกับ3แต้มเส้นหลัง ตอนแรกๆผมก็ใส่3แต้มเส้นหลังนะ แต่ว่าผมลองคิดดูแล้วว่าไอ้3แต้มเส้นหลังเนี่ย มันต้องไปอยู่ในมุมซ้ายกับมุมขวาของแถบ3แต้ม ผมไปลองดูรีเพย์ตัวเองอะเกมหนึ่งผมยิงจุดนั้นไม่เกิน3ครั้ง แปลว่าผมใส่ไอ้รูนเนี่ยเพื่อที่จะยิงใช้เกมหนึ่งไม่เกิน3ครั้งผมมองว่าไม่คุ้ม ผมก็เลยมาใส่ปิดเส้นทางชูตดีกว่า ซึ่ง เกมหนึ่งผมทำประมาณ ผมได้บล็อกอะก็คือ SG มันเป็นตัวที่บล็อกไม่เก่งถูกไหมฮะ การที่ได้ใส่รูนเนี้ย แปลว่าทำให้คุณบล็อกเก่งขึ้นในเกมนั้นๆ ระยะมันเพิ่มมากขึ้น บวก 1.5 นี่เยอะนะ ก็คือ เราประกบ SG ด้วยกัน เราก็บล็อกได้ดีขึ้น เราประกบ SF เซนโดเฟดยิง หรือว่าฮานา หรือว่าไม่ใช่ฮานา เขาเรียกว่าฮาเซกาวะ มันก็ทำให้เราบล็อกได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือ มันทำให้เกมรับของ SG ที่อยู่แย่มันดีขึ้นด้วย ผมก็เลยคิดว่าใส่อันเนี้ยดีกว่าแล้ว ส่วน รูนอื่นๆก็คงไม่มีอะไรแล้ว แต่รูนที่ผมอยากได้อีกอันก็คือขอเสียงเชียร์ ผมรอซีซั่น3อยู่ว่ามันจะมาหรือยัง มันน่าจะมาแล้วแหละในซีซั่น3อ่ะ ถ้าผมมีอันเนี้ยในบางเกมที่ผมไม่จำเป็นต้องบล็อกมาก ผมจะเอามาใส่แทนปิดเส้นทางชูต แต่ตอนนี้ผมยังไม่มี ผมก็เลยใส่อย่างนี้ก่อนในทุกๆเกม เท่านี้แหละครับ เรื่องวันนี้ก็จบแค่นี้กับเรื่อง ฝึกหลอกยิงกับเรื่องรูนของผมอธิบายแล้ว ก็ยังไงก็ลองไปทำดูครับสำหรับคนที่ทำไม่เป็น ผมว่ามีประโยชน์มากๆ มันจำเป็นในการเล่น โอเค สวัสดีครับ